สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Granado Espada ทุกท่านนะครับ หรือว่าชาว GE นั่นเองนะครับ วันนี้มีคลิปดีๆมาฝากนะครับ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการเปลี่ยนอาวุธอย่างรวดเร็วนะครับ และก็เปลี่ยน stance อย่างรวดเร็วนะครับ เราทำยังไงกัน เดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้เทคนิคนี้สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อาจจะยังไม่ทราบ ส่วนผู้เล่นเก่าน่าจะรู้กันหมดแล้วนะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกวันนี้สาธิตเป็น wizard สาวพราวเสน่ห์ตัวนี้นะครับ ตอนนี้ wizard ยังไม่มีอาวุธนะครับ ในมือเราจะตั้งยังไง เริ่มแรกกด Alternate ปุ่ม Alternate บวก E นะครับ ขึ้นมา โอเค จะมีตัวนี้นะครับ รายละเอียดตัวละคร มีหน้าต่าง Status Stance แล้วก็สลับอุปกรณ์ให้เราเลือกปุ่มหน้านี้นะครับ แล้วทีนี้เรามาดูตรงหน้าต่างของใช้ wizard เป็นตัวละครที่ใช้คาถาเป็นอาวุธ มีทั้ง rod และก็ staff นะครับ โอเค เรามาตั้งกันเลย เดี๋ยวก่อนอื่นดูหน้าสลับอุปกรณ์ก่อนนะครับ หน้าสลับอุปกรณ์มันจะมีเรื่องปุ่มตัวนี้ก็จะมี Q W E R T Y U I เป็นปุ่มคุ้นเคยของตัวละครที่ 1 อยู่แล้วนะครับ เป็นรูปแบบของ stance แต่มันตัวนี้เขาจะใช้สำหรับสลับอุปกรณ์ได้ด้วยนะครับ ในประเภทเดียวกัน ส่วนประเภทของ monster ในเกมนี้มีทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ ประเภทแรก Human นะครับ ตัวนี้ก็คือประเภทมนุษย์นะครับ ประเภทที่ 2 Wildlife นะครับ ก็คือประเภทสิ่งมีชีวิต หรือว่าพืชหรือว่าสัตว์นั่นเองนะครับ เขาจะเรียกว่า Wildlife ส่วนประเภทที่ 3 Undead ตัวนี้คือผีดิบนะครับ ประเภทผีดิบ ประเภทที่ 4 คือ Demon Demon ก็คือปีศาจนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายเป็นประเภท Lifeless นะครับ หรือว่าสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ หรือว่าอีกใน quest บาง quest มันก็จะบอกว่า Golem นะครับ ก็คือประเภทเดียวกันกับ Lifeless นะครับ ทั้งหมด 5 ประเภท แล้วก็มี Special ตัวนี้คือเป็นประเภทแหวน แหวนก็สามารถนำมาตั้งได้ด้วยนะครับ กรณีที่เรามีแหวนพิเศษ แล้วก็อยากสลับใช้กับแหวนประจำตัวของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็นำมาตั้งได้ ก็อย่างเช่นพวกแหวนมอนโตโลอะไรเงี้ยครับ เพิ่ม rate เราสามารถใส่ได้ทั้ง 2 วงเลย ส่วนประเภทอาวุธมันจะอยู่ที่มือขวานะครับ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีเรื่องให้เราสามารถกำหนดสีได้ มีทั้งหมด 3 สีนะครับ สีจะเกี่ยวข้องยังไง คือมันจะโชว์ตรงนี้นะครับ เป็นสีที่แตกต่างกันทำให้เราจะได้ไม่ตาลายเวลากดสับเปลี่ยนอาวุธ นะครับ โอเค อันดับแรกเรามาตั้งคาถากัน จะใช้ทั้งหมด 5 คาถานะครับ 5 ประเภท แต่อันนี้บอกก่อนผมขอตั้งไปเลยนะ แต่อาจจะไม่ได้ตรงตาม option ของอาวุธนะ เพื่อเป็นการทดสอบให้ทุกคนดูก่อน ผมขอเลือกไปอย่างนี้เลย ชึบ โอเค รายลำดับ โอเค อันแรกเป็นคาถา5ธาตุ อันที่2อบิดอามานะครับ อันที่3 ทีอุสแม็กชินานะครับ อันที่4วาเลรอนนะครับ อันที่5สตาร์ตาเดวิลนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องสน op ตรงนี้นะครับ แต่ คือตามจริงเราก็ต้องดู op ตามนี้แหละเราเพื่อเราจะมาตั้งประเภทต่างๆ แต่ทีนี้อันนี้ผมสาธิตให้ดูก่อน นะครับ อันแรกผมให้เป็นมนุษย์เลยนะ แล้วก็สีแดง อันที่ 2 ผมเลือกเป็น wildlife หรือว่าสิ่งมีชีวิต ขอเป็นสีฟ้าแล้วกันครับ อันที่ 3 ผมเลือกเป็น undead แทนแล้วกันครับ ขอเป็นสีเหลือง อันที่ 4 เลือกเป็น demon นะครับ ก็กลับมาสีแดงแล้วกัน จะได้ไม่งง อันที่5 lifeless ครับ นี่จะมีทั้งหมด 5 ประเภทนะครับ ก็ขอเป็นสีฟ้า โอเค อันนี้การตั้งก็เรียบร้อยนะครับ ถือว่าจบแล้ว แต่ทีนี้วิธีการกดใช้เราจะทำยังไง มาดู ตอนนี้อย่างที่เห็น wizard ยังไม่ได้ถืออะไรนะครับ อาวุธยังไม่ได้ถืออะไรเลย เราจะกดใช้ยังไง กดดูยังไงว่า มันตั้งค่าเรียบร้อยแล้ว วิธีการกดนะครับ ให้กด Ctrl ค้างไว้นะครับ 1 ก่อน Ctrl ตามด้วยปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ตัวหนอน โอเค ขึ้นมาแล้วครับ ให้มาดูช่องนี้นะครับ เนี่ย ก็จะมี อันแรกก็เป็นประเภท มันจะขึ้นรูปของประเภทต่างๆอยู่แล้ว แล้วก็สีที่เราตามที่เราตั้งนะครับ โอเค หลังจากนั้นเวลากดใช้นะครับ ให้เรากดปุ่มเปลี่ยนภาษาค้างไว้ตามด้วย Q ก็จะได้คาถาแรกนะครับ นี่ คาถาตัวที่ 1 แล้วก็ ถ้าต้องการใช้คาถาประเภทที่ 2 ประเภทพืชอะไรอย่างเงี้ยครับสมมตินะ เนี่ยก็จะ นำตัวนี้นะครับ ประเภทที่3เนี่ยครับ กดปุ่มเป็นภาษาและ ตามด้วย ที่เราตั้งไว้เลย ER อะไรเงี้ยครับ นี่ โอเค เนี่ยครับ ก็จะได้ทุกรูปแบบที่เราตั้งละ โอเค ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการตั้งค่าตรงนี้ แล้วก็ถ้าต้องการให้ตรงนี้กลับเป็นรูปแบบ skill เหมือนเดิมนะครับ ให้เรากดปุ่มเปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ ค้างไว้แล้วกดปุ่ม Ctrl ครับ เนี่ยเขาจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ คือตอนจะใช้ต้องกดปุ่ม Ctrl ก่อน แล้วก็ค่อยกดปุ่มเปลี่ยนภาษา แต่ตอนจะให้มันกลับคืนเป็นรูปแบบของ Stance skill ต่างๆ เราต้องกดปุ่มเปลี่ยนภาษาแล้วค่อยกดปุ่ม Ctrl ครับ โอเค ตัวนี้จบนะครับ แล้วก็ มีเทคนิคการเปลี่ยน stance มาฝากครับ ทั้ง 3 ตัวละครอย่างรวดเร็ว โอเค ตัวละครที่เรามี เดี๋ยวเรียกมา 3 ตัวละครกันนะครับ โอเค มาเลย จุ่มอันนี้ก่อนอื่นเลยเราจะต้องเลือกก่อนว่าเราจะเอาตัวไหนเป็นผู้นำทีม อันนี้ผมให้ Wizard ละกันครับ เพราะ Wizard บินเร็วกว่าเพื่อนจะได้แบบเจอบอสก่อน โอเค อันดับแรกนี่ครับ ให้เรากดปุ่ม F9 ก็ได้ หรือกดปุ่มตรงนี้ให้เป็นโหมดเลือกทีละตัวละคร หรือว่าโหมดเลือกทีละอย่างนี่ครับ ก็ตอนนี้ Wizard แล้วทีนี้ทำไงต่อให้เราคลิกซ้ายนะครับ ครอบทั้ง 3 ตัวละคร เลือก stance ที่ต้องการตั้งนะครับ Wizard ผมให้เป็น Incantation นะครับ stance buff ก่อน ส่วนอันนี้ก็ให้เป็น Enhance Tactic เลย ส่วน Level ผมไม่ตั้งนะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนอัตโนมัติเมื่อกด skill ที่ 1 โอเค เมื่อเราตั้งเสร็จอย่างนี้ ให้เรากดปุ่ม Control ค้างไว้นะครับ แล้วตามด้วยเลข1นะครับ เลข 1 ข้างปุ่มเปลี่ยนภาษานะครับ ถ้าปุ่ม Num Lock ไม่สามารถใช้ได้กับโหมดนี้นะครับ ปุ่ม Num Lock มันจะเป็นตรงนี้นะครับ สามารถใช้พวกกดยากดอะไรอย่างเงี้ยครับ คือกดตามตัวเลขได้เลย แต่อันนี้เราจะใช้ปุ่มข้างเปลี่ยนภาษา ข้างปุ่มเปลี่ยนภาษาข้างปุ่มตัวหนอนนะครับ โอเค stance ที่ 1 เราตั้งละ stance ที่ 2 Wizard ผมก็ยังให้เป็นตัว buff อยู่ ก็เลือกเป็น levitation แล้วก็อันนี้ให้เป็น first aid ทำแบบเดิมนะครับ เพื่อครอบทั้ง 3 ตัวละครไว้เผื่อมันหลุดออกนะครับ เวลาเปลี่ยนมันจะได้พร้อมกัน โอเค ก็กดปุ่ม Ctrl ค้าง แล้วกดปุ่มเลข 2 ครับ โอเค ต่อไป stance ที่ 3 Wizard ผมให้เป็น Ancient Spirit นะครับ แล้วก็อานิสผมให้เป็น Pasides นะครับทำเหมือนเดิมนะครับ คลิกซ้ายครอบ กด Ctrl ตามด้วยเลข 3 ครับ โอเค เรียบร้อยครับ อันนี้เป็นการตั้งทั้งหมด 3 stance ที่เราใช้บ่อยๆ จะสามารถตั้งได้แค่3 stance เท่านั้นนะครับ ให้เราเลือกดีๆว่าเราจะใช้ stance อะไรบ้างนะครับ โอเค วิธีใช้นะครับ กด1นี่ครับ มันก็จะเป็น stance ที่เราตั้งไว้ที่ 1 กด 2 มันก็เป็น stance ที่ตั้งไว้ที่ 2 กด 3 ก็จะเป็น stance ที่ 3 ง่ายมากครับ วิธีใช้แค่กด 1 2 3 ตรงปุ่มข้างปุ่มเปลี่ยนภาษา ส่วนกรณีเราจะใช้ stance อื่น เราก็สามารถ F5 F6 ก็ยังกดได้นะครับ F5 F6 F7 เนี่ยครับ ของ Wizard ยังใช้ได้ แต่ตัวนี้มันเป็นตัวตั้งที่เราตั้งพิเศษไว้กด 1 2 3เนี่ยครับ ก็จะมี3 stance ที่ตั้งพิเศษนอกเหนือจากนั้น ส่วนกรณีที่เผลอกดแยกเป็นทีละตัวละคร อย่างอ่ะตอนนี้กดเป็นเผลอกดลาวานะครับลาวาออกไปอย่างนี้หรือว่าเผลอกดอันนี้ไป ตอนนี้มันคือบังคับทีละตัวละครละ เราจะทำยังไงให้มันกลับมาเหมือนเดิม เราแค่กดเลือกเลขไหนก็ได้ครับ เลข 1 เลข 2 หรือเลข 3 ก็ได้นะครับ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมละ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็แค่กดคลิกซ้ายแล้วครอบทั้ง 3 มันก็จะบังคับทั้ง 3 เหมือนกันครับ แล้วก็รูปแบบ stance ก็ตั้งมา ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับทริค ดีๆ ก็นำมาฝาก ผู้เล่น เท่านี้เพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ และสวัสดีครับ